ต่อไปนะคะ จะเป็นการปลาแดก เอิ้นอีกอย่างก็เอิ้นสับค่ะ สับให้มันมุ่นๆ ฟัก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  ฟักไปฟักมาก็สิแล้วเอง ปวดแขนเติบอยู่เด้อ ก่อนสิมาเป็นลาบปลาแดก สับให้ละเอียดที่สุด ก้างจั่งสิบ่ติดคอ สับมุ่นๆ แมวก็สิท่ากินบ่นี่ ลาบปลาแดกซื่อๆ ก็ได้ หือ แมวก็อยากเนาะแมว คือสิแหลกแล้วเนาะ ว่าคักอยู่ แหลกหลายก็สิบ่ได้หยัง นี่คือปลาแดกที่สับแล้ว เอาลงหม้อ มีข่า มีตะไคร้ มีข่า มีตะไคร้ มีพริกสด มีข่าอยู่ทางใต้ มีหอมแห้ง หอมแห้ง เอาลงเลย โอ้ ลงหลายซะเนาะ บึ๊บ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  ใส่หลายๆ ใส่หลายแซ่บหลาย นี่ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว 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 ถ้าว่าลาบต้องใส่ข้าวคั่วจักหน่อย พริกผง พริกผง ใบบัก ใบกูด แซ่บ คนเลยบัด คนให้เข้ากัน คนไปคนมาก็เข้ากันแล้ว ซีมต่อบัดนี้ ซีมก็ซีมซื่อๆ บ่ซีม นี่ อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่ง เผ็ดอยู่เว้ย แซ่บ เป็นอันว่าลาบปลาแดกแล้วแล้วพี่น้อง แล้วเด้อเพื่อนๆ มากินวันนี้ บ๊ายบาย